สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนคำว่า ที่สุดกันนะคะ ที่สุดมีความหมายว่า 一番 最もいろんな使い方がありますから、今回は4つの使い方を紹介したいと思います。โอเคค่ะ始めましょう。一つ目、形容詞ที่สุดこれは一番簡単な使い方です。例えば、สวยที่สุด一番綺麗です。二つ目、質問をするときに疑問詞をつけて形容詞ที่สุด。例えば、ใครสวยที่สุด一番綺麗な人は誰ですか？動詞があれば真ん中に動詞をつけてください。3番目、意思を表す言葉、上、下、前、後ろなど。これはที่はいらない、ที่は言わない。例えば、บนสุด 一番上、หลังสุด 一番後ろ。4番目はよく使う表現です。ชอบมากที่สุด ชอบมากที่สุด何々が一番好きです。例えば、ชอบใครมากที่สุด ชอบใครมากที่สุด一番好きな人は誰ですか？ชอบใครมากที่สุด ชอบหุ่นยนต์มากที่สุด ชอบหุ่นยนต์มากที่สุดロボットが一番好きです。ชอบมากที่สุดという表現は満足した気持ちを表す意味です。โอเคนะคะ一つ目の使い方を見ていきましょう。形容詞ที่สุด例えばใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด一番大きいดีใจที่สุด ดีใจที่สุด一番嬉しいถูกที่สุด ถูกที่สุด一番安いอันตรายที่สุด อันตรายที่สุด一番危ないง่ายที่สุด ง่ายที่สุด一番簡単なอร่อยที่สุด อร่อยที่สุด一番美味しいはい、タイ人は短い言い方が好きだかから ที่っていう単語は言わない人も多いです。例えば、ใหญ่ที่สุดはใหญ่สุด ดีใจที่สุดはดีใจสุด ถูกสุด อันตรายสุด ง่ายสุด อร่อยสุดになりますね。โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ例文見ていきましょう。วันนี้ร้อนที่สุด วันนี้ร้อนที่สุด今日は一番暑いです。วันนี้ร้อนที่สุด ต่อไปค่ะ คุณสวยที่สุด คุณสวยที่สุดあなたは一番綺麗です。คุณสวยที่สุด ต่อไปนะคะ คุณรวยที่สุด คุณรวยที่สุดあなたは一番のお金持ちです。คุณรวยที่สุด สวย สวย綺麗รวย รวยお金持ち発音大丈夫でしょうかต่อไปนะคะ ในครอบครัว คุณพ่อสูงที่สุด ในครอบครัว คุณพ่อสูงที่สุด家族の中でお父さんが一番背が高いです。ในครอบครัว家族の中でสูง背が高いสูงは二つの意味があります。一つ目は背が高い。二つ目は高いという意味になります。ในครอบครัวっていう言葉は後ろに置いても大丈夫です。คุณพ่อสูงที่สุดในครอบครัว คุณพ่อสูงที่สุดในครอบครัวこれで OK です。ต่อไปค่ะ รถไฟเหาะน่ากลัวที่สุด รถไฟเหาะน่ากลัวที่สุด ジェットコースターが一番怖いです。รถไฟ電車เหาะ空中を飛んでいくことรถไฟเหาะ ジェットコースターรถไฟเหาะน่ากลัวที่สุด ทุกคนชอบรถไฟเหาะไหมคะ โอเคค่ะ二つ目の使い方を見ていきましょう。疑問文を作ります。疑問詞、形容詞、ที่สุด例えばเดือนอะไรร้อนที่สุด เดือนอะไรร้อนที่สุด เดือนอะไรのอะไรは疑問詞。
ร้อน เคโยชิ ที่สุด 一番เดือนอะไรร้อนที่สุด 一番暑いのは何月ですかเดือนอะไรร้อนที่สุด ให้ ประเทศไทยเดือนอะไรร้อนที่สุด タイで一番暑いのは何月ですかประเทศไทยเดือนอะไรร้อนที่สุด เดือนเมษายนค่ะ เดือนเมษายนค่ะ 4月ですเดือนเมษายนは一番暑いですよต่อไปนะคะ ประเทศไหน ใหญ่ ที่สุดในโลก ประเทศไหน กว้างที่สุดในโลก世界で一番大きい国はどこですかประเทศ国ไหนどこใหญ่โอกีกว้างฮิโรยที่สุดในโลก世界で一番ประเทศไหนใหญ่ที่สุดในโลก ประเทศรัสเซีย ประเทศรัสเซีย ロシアですโอเคค่ะ ต่อไปนะคะこの疑問文は動詞がありますใครตื่นเร็วที่สุด ใครตื่นเร็วที่สุด誰が一番早起きですかใคร誰ตื่น起きるเร็ว早いที่สุด 一番ใครตื่นเร็วที่สุด คุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะโอกาซังですโอเคค่ะ ミックス目の使い方を見ていきましょう。上、下、前、後ろ、プラス、สุด ที่はいらないです。例えばที่นั่งของฉันอยู่หน้าสุด ที่นั่งของฉันอยู่หน้าสุด私の席は一番前です。ที่นั่ง席ของฉัน私のอยู่หน้าสุด 一番前ですที่นั่งของฉันอยู่หน้าสุด ตัวอย่างต่อไปค่ะ ของที่ใส่ไว้ชั้นบนสุดคืออะไร ของที่ใส่ไว้ชั้นบนสุดคืออะไร一番上の棚に入れるものは何ですかของ ものใส่ 入れるชั้น 棚บนสุด 一番上ของที่ใส่ไว้ชั้นบนสุด 一番上の棚に入れるものคืออะไร 何ですかของที่ใส่ไว้ชั้นบนสุดคืออะไร โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เขายืนอยู่ซ้ายสุด เขายืนอยู่ซ้ายสุด彼は左端っこに立っていますเขายืนอยู่ซ้ายสุด เขา彼ยืน立ちますอยู่ซ้ายสุด 一番左เขายืนอยู่ซ้ายสุด โอเคค่ะ ยกสึเมะโน使い方ชอบอะไรมากที่สุด ชอบอะไรมากที่สุด一番好きな何々は何ですかชอบอะไรมากที่สุด例えばชอบผลไม้อะไรมากที่สุด ชอบผลไม้อะไรมากที่สุด一番好きな果物は何ですかชอบผลไม้อะไรมากที่สุด答えはชอบส้มมากที่สุด ชอบส้มมากที่สุดみかんが大好きですต่อไปนะคะ ชอบสีไหนมากที่สุดまたはชอบสีอะไรมากที่สุดどちらも OK です一番好きな色は何ですかชอบสีไหนมากที่สุด สีแดง สีแดง赤ですต่อไปค่ะ ชอบฤดูไหนมากที่สุดまたはชอบฤดูอะไรมากที่สุดどの季節が一番好きですかชอบฤดูหนาว ชอบฤดูหนาว冬が好きです最後の例文ですชอบใครมากที่สุด ชอบใครมากที่สุด一番好きな人は誰ですかชอบใครมากที่สุด ชอบทุกคน ชอบทุกคน โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ